Away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในตัวละครที่มีชื่อว่าอลิสนะครับ ก็วันนี้นะฮะมาเล่นอลิสจริงๆอลิสเนี่ยเป็นตัวที่เขาแต่ก่อนคืออลิสเนี่ยโหดมากนะครับหมายถึงว่ามันซับเพื่อนได้ดีมากครับ ulti มันแต่ว่าทีนี้ก็ถูก nerf มานะครับ ก็ถูก nerf มาหลาย season แล้วนะฮะก็โอเคฮะวันนี้ครับจริงๆมันเป็นชุด limited แหละฮะแต่ว่าเขาก็เป็นกิจกรรมที่เขาเพิ่งแจกมานะฮะแต่ว่าก็เพิ่งมาเล่นนะฮะเพิ่งเล่นได้ไม่นานนะครับโอเคครับของที่ผมจะออกนะครับเป็นไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะอ่านไม่ออกประมาณนั้นแหละแต่ว่าคุณสมบัติของมันนะครับก็คือมันจะช่วยให้เขาเรียกว่าอะไรมันจะเพิ่มเกราะให้พันธมิตรที่ HP น้อยที่สุดนะครับผมโอเคทำไมของเรามี4คนวะเดี๋ยว <laughs> ไอเอมิลี่มันหลุดแน่ๆเลยคือแบบตอนมันเลือกมาใช่ไหมมันดันแบบคือมันมาปุ๊บคือมันเอาเอมิลี่มาเลยอะนั่นแหละโคตรเซ็งเลยแต่ก็ตอนนี้ยังไม่เห็นวี่แววว่าเพื่อนของเราจะมีใครกดยอมนะฮะยังไม่มีนะฮะตอนนี้แสดงว่าเพื่อนของเรายังสู้ครับโอเคเราก็สู้นะฮะโอเคมาฮะตอนนี้สถานการณ์อยู่กับแวน2คนนะฮะตอนนี้2คนเฮ้ยเดี๋ยวแวนเฮ้ย3คนมาแวนไอแวนถอยก่อนเพื่อนถอยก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 ่อนครับถอยก่อนเดี๋ยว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 เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ย2 ต่อ 3เฮ้ย2 ต่อ 3ถอยก่อนแวนเดี๋ยวเดี๋ยวหมานี่ไปไหนลิงไอ้ลิงไอ้ลิงหมานี่ก็ประมาณนี้นะฮะก็ลืมอธิบาย skill ครับเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงเดี๋ยวไล่ศัตรูก่อนนะฮะโอเคค่อยตีมันนะฮะก็อลิสเป็นตัวที่เคลียร์ creep ค่อนข้างที่จะช้านะครับก็คือไม่ค่อนข้างเนี่ยช้าเลยนะฮะมี skill เดียวนั่นแหละที่แรงฮะก็ skill หนึ่งนี่แหละโอเคครับสำหรับอลิสนะครับเป็น skill ของ skill หนึ่งนะฮะเป็นการควบคุมนะครับ เป็นการควบคุมก็ จะต้องอาศัยความชำนาญด้วยนะฮะ ความชำนาญแล้วก็ความสามารถส่วนตัวด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ ก็ขอกลับบ้านก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ ส่วน skill 2นะฮะเดี๋ยวกลับมาโอเค skill 2นะครับ ก็จะเพิ่มเกราะให้เพื่อนๆนะฮะนิดหน่อยนะไม่เยอะแล้วก็เพิ่มความเร็วด้วยนั่นเอง ส่วน skill ที่3นะครับเป็น skill highlight เลยนะฮะ บอกเลยว่าโคตรป่วนเลยฮะใครเล่นเป็นเนี่ยคือแบบโคตรป่วนเลยนะฮะ ก็คืออลิสสามารถที่จะพลิกเกมได้นะครับเผ็ดมาก <laughs> ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่เผ็ดแบบนั้นนะครับคือมันสามารถที่จะพลิกเกมได้ ในช่วงจังหวะที่ fight นะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ก็คือมันพอเราใช้กับไอ้พวก Frosty's Revenge อะไรประมาณนี้ฮะคือแบบมันใช้ได้ดีมากจริงๆฮะ อะไรเนี่ยฮะสามารถที่จะขัดจังหวะให้เพื่อนได้เอามันเพื่อนเพื่อนเอามัน สวยสวยนั่นแหละสวยนั่นแหละสวยมากสวยมากกิลโดกิลเดอร์กิลเดอร์เอามันมานี่อลิส อีเตี้ยมานี่มานี่ มานี่ แหมถึงเพื่อนเราจะช้าแต่เพื่อนเราก็มานะฮะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับอลิสนะฮะ ก็พยายามที่จะอลิสอยู่ในตำแหน่ง support นะครับ น้องๆถ้าคนไหนที่ยังไม่รู้นะฮะที่ ถ้าเพิ่งเล่นใหม่นะครับ ก็อลิสอยู่ในตำแหน่ง support นะครับสำหรับ skill 1ค่อนข้างที่จะใช้ยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็น skill ควบคุมนะฮะ เป็น skill ควบคุมส่วน skill 2ก็ใช้ง่ายครับให้โดนเพื่อน พอโดนเพื่อนแล้วมันก็จะเพิ่มความเร็วให้ เพื่อนของเรานั่นเองนะฮะ ส่วน ulti ครับเอาง่ายๆว่าถ้าเพื่อนบวกตรงไหนเรากลางตรงนั้นแหละฮะ ยิ่งเรามีเวทอย่างกิลเดอร์นะฮะโหดสัตว์รัสเซียไนจีเรียเลยฮะโอเคมาตรงนี้แหละไฟเปิด ulti ฮะนั่นแหละสวยสวยสวยนั่นแหละเพื่อนเดี๋ยวเรามีสี่เพื่อนเรามีสี่ว่ะถอยก่อนเพื่อน แหม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวก่อนบัตรรอก่อนเดี๋ยวตี creep ก่อนเพื่อน carry เอามันเอา carry มันเพื่อนอุ้ย ป่าเฮ้ย ได้ไหมวะได้ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสวยนั่นแหละเอามันวัดเร็วเร็วเร็วไอ้เชี่ยมึงเข้าดิบัต เอาก็ไปแล้วสวยสวยนั่นแหละบัตไหลไหลไปเพื่อนไหล
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
คือแบบมันเหลืออลิสคนเดียวนึกดูดิขนาดตีคลิปเนี่ยดู ตีทีละ100ตีทีละ10 20เนี่ยโอ้ กลางตีแม่งเลยเนี่ยไอ้กลางตีเสป้อมเนี่ย โอเคนะฮะก็ เก็บเรือก่อนนะ ก็ damage เราไม่ค่อยมีนะฮะอลิสเป็นตัวที่แบบ damage ไม่ค่อยจัดจ้านนะฮะส่วนรองเท้านะฮะผมก็จะออกเป็นรองเท้า cooldown นะฮะเพราะว่า ผมจะเน้นใช้ skill นะฮะแต่ผมอยากจะบอกน้องๆที่เพิ่งหัดเล่นใหม่นะครับว่า เดี๋ยวหมั่นไส้เขาตบเลยเขาตบเลยเถอะ อีนี่ สำหรับเรื่อง การลด cooldown นะครับก็ ในเกมครับเราใช้สูงสุดได้แค่ 40% นะฮะ ออกมากกว่านั้นไม่ได้นะฮะถามว่าเอาได้ไหมได้ครับแต่ว่ามันไม่เพิ่มคุณสมบัตินั่นเองนะฮะโอเคเก็บมันบัตสวยสวยนั่นแหละ สวยนั่นแหละครับผม เยี่ยมมาก ไปเพื่อนเอาลิงกันเพื่อนตบไอ้ลิงกันเพื่อนมา มา มาเพื่อนมามาเพื่อนมามาเพื่อนมาอุ้ยอุ้ยกิลเดอร์แล้วเพื่อนฉันจะตายแล้ว เร็วเร็วกิลเดอร์เพื่อนมาสวยสวยกดสวยนั่นแหละนั่นแหละที่ผมต้องการนะเห็นไหมครับว่า item support ชิ้นใหม่ครับก็คือมันจะเพิ่มเกราะให้เรานะฮะ ก็คือเอาง่ายว่าถ้า HP ใครต่ำที่สุดมันก็จะเพิ่มให้คนนั้นแล้วก็เพิ่ม ความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับ สำหรับของชิ้นต่อไปนะครับผมจะเอาเป็น Frosty's Revenge นะฮะ ก็คือบอกได้เลยว่ากวนประสาทสุดๆนะฮะสำหรับ Frosty's Revenge นะฮะ สามารถที่จะทำให้ศัตรูเป็นใบ้ด้วยนะครับผม ในจังหวะนี้ฮะก็ วิ่งไปซ้อนเพื่อนฮะไปซ้อนเพื่อนอย่าเพิ่งตายเพื่อนอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายสวยนั่นแหละอย่าเพิ่งตายอ้าวไม่ทันขออภัยด้วยกิลเดอร์เนื่องจากเรามีแค่4คน จริงๆเราพูดกันดีจริงๆผมพูดดีๆก็ได้นะ โอเคใจเย็นบัสเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นเพื่อน เดี๋ยว <laughs> ถอยก่อน กำลังเรามีน้อยนะฮะ แต่ว่าเหมือนว่าเกมก็ยังไม่ได้แบบทิ้งห่างอะไรนะฮะนี่อยู่ในแรงเลยนะฮะ จริงๆผมน่าจะขึ้น จากไอ้เพชรโง่ๆนี้ได้สักทีนะฮะขึ้นไม่ได้สักที โอเคบัตเราขอได้ไหม บัตตีช่วยเราก็ได้บัตโอเคสวยมากขอบคุณนะฮะ โอเคตอนนี้ Frosty's Revenge เราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าศัตรูนี่หัวร้อนเลยนะฮะ เตรียมน้ำเย็นเลยแหละ โอเคไปตบลิงกันเพื่อน ไปเพื่อนไปตบไอ้ลิงกันเพื่อนสวยสวยสวยนั่นแหละอย่าให้มันไปอย่าให้มันไปกลางกติสวยนั่นแหละเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นสัญลักษณ์เป็นรูป เดี๋ยว ขอทีเธออีเตี้ยมานี่มานี่มานี่โอ้ ไม่ทันนะโอเคไม่ทันไม่เป็นไรฮะตอนนี้ อ๋อเพราะว่าเขาแยกดันนั่นเองนะฮะเราก็เลยได้เปรียบนะฮะ ก็เหมือนสู้กันแบบ CC นั่นเองโอเค สวยสวยนะฮะ ขอทีเถอะไอ้สลิมสลิมมันนี่ไปไหนสวยนั่นแหละบัตเตอร์ไฟเพื่อนเรา เข้าซ้อนได้ดีจริงๆนะฮะอะไร ไม่น่าเข้านะแบบนี้ไม่น่าเข้าบอกไว้เลยแม่นาง เฮ้ย โอเคครับเหมือนตอนนี้เกมเราจะไม่ห่างนะฮะโอเคเราได้อยู่ได้อยู่โอเค ulti สวยนั่นแหละฮะทั้ง ulti ทั้งใบนะฮะโอเคกิลเดอร์ไทยกันเพื่อนสวยตอนนี้เราได้ป้อมแล้วนะฮะ โอเคโอเคมา ขอทีเถอะขอทีเถอะ ขอตีเถอะขอทีป้อมเถอะป้อมมึงตีป้อมเถอะมึง <laughs> ตีป้อมเถอะกูขอละไอ้เหี้ย อะไรอะไรโอ้โหบัตรของเรามันดุจริงๆนะฮะโอเคมานะ สวยไหมละสวยไหมโอเค จบจบจบทีเถอะเพื่อนจบเถอะกูว่ามึงจบเถอะ โอเคครับตีป้อมครับตีป้อมตีป้อมเพื่อนมึงตีป้อม เร็ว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 โอ้ทันไหม ทันจบเถอะโอ้โห ไม่ได้นะฮะอลิสเอ็ดนะฮะโอ้โห บ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว เอ้า ทำไมไม่มาโอ้โห บัตเตอร์ไฟของเรานะฮะเสียชีวิต น่าสงสารเราจะคิดถึงนายนะ โอเคครับของชิ้นต่อไปนะครับผมจะออก นั่นแหละฮะโอเคตอนนี้ผมหมั่นไส้มันมากเลยหมั่นไส้หมั่นไส้หมั่นไส้มันมากเลย ก็ตอนนี้ก็ง่ายๆครับรอกิลเดอร์เกิดนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ฝากความหวังไว้กับกิลเดอร์นะฮะ โอเค โอเคโอเค เราก็มีหน้าที่เฮ้ยเตี้ย ตอนนี้เราก็ฝากความหวังไว้กับ carry ของเรานะฮะแล้วก็ mage กิลเดอร์นะฮะกิลเดอร์เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ถูกปรับแล้วก็แรงนะฮะแรงมากนะฮะ กิลเดอร์ถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อนเอาสวยแล้ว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 เอาอะไรกลาง ulti เราช่วยได้ฮะ ulti ทำให้ศัตรูเป็นใบ้นะฮะ ผมลืมบอกว่าไอ้ที่เป็นสัญลักษณ์ ไอ้งงแงงงแงงอะไรนะฮะก็คือมันทำให้ศัตรูเป็นใบ้นะฮะโอเคเฮ้ยเดี๋ยว carry เดี๋ยวช่วยใครวะ <laughs> กูจะช่วยใครเนี่ยโอเค เดี๋ยวจะป้องกัน carry ก่อนนะโอเคสวยสวยเอามันเพื่อนนั่นแหละสวยครับสวยสวยพี่สวยเดี๋ยวขอนั่นแหละสวยโอเคเราได้อยู่ฮะเราได้อยู่โอเคไปเพื่อนเพื่อนไปจบ จบมาเพื่อน จบเถอะ โอเคตอนนี้น่าจะจบได้นะฮะเพราะว่าฝั่งเขาตายหมดแล้วนะฮะ โอเคไม่เน้นคิวนะฮะรอบนี้เพราะว่าผมไม่ได้เล่นตัวข้ามเล่น support นะฮะ เก็บมันเพื่อนเก็บมันเก็บมันนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละครับนั่นแหละเก็บมัน carry สวย สวยนั่นแหละครับ carry เดี๋ยวสลิมสลิม เก็บมันสิเพื่อนแวนนายจะไปไหนแวนไอเวนโอ้ ทำไมไม่จบวะเนี่ย เฮ้ย นี่ไม่จบอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอามันแวนแวนสวยสวยสวยนั่นแหละอะไรอะไรเอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะ เฮ้ย เลือดน้อยๆไม่ยอมกลับ เราเองนะฮะเลือดน้อยๆไม่ยอมกลับ โอเคมาตอนนี้เรา เดี๋ยวดูก่อน โอ้โหตีกว่าจะตาย กลางตีใส่เลยได้ไหมเนี่ย <laughs> ยันขอบัฟนะแวนโอเค ก็แวนไม่กวนนะฮะ ก็ถือว่าเขาแบบเข้าใจทีมนะฮะ บางคนเราแบบใช้มานาเยอะเงี้ยคือแบบบางคนเขาไม่ให้เรานะฮะ โอเคนะฮะ ถ้าเกิดว่าพวกนายดูอยู่บอกฉันอยากจะบอกพวกนายว่าพวกนายเล่นดีมากนะฮะ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยมันยังไม่มีใครบ่นเลยฮะถึงจะเล่น3คน4คนนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ขอกลับก่อนขอได้ไหมโอเค ตอนนี้ผมได้ Dark Blessing นะฮะไข่ไส้เดือนนะฮะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเพื่อน โอเคไป ตอนนี้เรา เฮ้ยเดี๋ยวจะทันเพื่อนไหมเนี่ย โอเคตอนนี้ลิงเขาตายแล้วนะครับผมตอนนี้ลิงเขาตายแล้วเดี๋ยวเราต้องรอฮะรอจังหวะ รอจังหวะรอจังหวะแล้วก็รอแบบนี้แหละฮะรอแบบนี้แหละเพื่อนสวยยิงนั่นแหละ ultimate เพื่อนแวนไป ตามผมมาฮะตามผมมาแต่ตอนนี้ตีคลิปช่วยผมก่อนแต่ตอนนี้ตีคลิปช่วยเราก่อน โอเคตอนนี้เราน่าจะจบได้นะฮะ จบเถอะผมว่าถ้าจบได้ก็จบไปเถอะ อะไรลุกลุกอะไรอะไรลุกอ๋อ จับไม่ได้นะฮะ อันนี้ฝั่งเขาก็เล่นดีนะฮะแต่ว่ายังดีไม่พอโอ้โหเราเล่นดีกว่า <laughs> โอเคตีป้อมแวนแวนสวยนั่นแหละแวนตีป้อมสิแวนมึงก็ตีป้อมสิ เร็ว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 ผมแทงให้แวนแวนเอาจิบหายแล้วจิบมาแล้วเร็วเร็วเร็ว โอ้ตายแล้ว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  ขอสักตัวเถอะขอสักตัวเถอะฆ่าพวกมันสักตัวเถอะไม่ถึงพวกมึงเนี่ยฆ่ามันสักตัวเถอะ โอ้โหเขาเกิดมาแล้วนะฮะโอเคตอนนี้ผมกางอติให้แล้วผมกางอติให้แล้วเอามันสวย นั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ย carry ของเรา mage ไม่ damage ไม่จัดจ้านเลย damage ไม่จัดจ้านเลยสวยสวยนั่นแหละครับสวยนั่นแหละเอามันเพื่อนสวยนั่นแหละโอเคตอนนี้น่าจะจบได้แล้วฮะอะไรอะไรอะไรสลิมสลิมเฮ้ยสลิม carry เราตายว่ะ คิวเดอร์ความหวังสุดท้ายแล้วความหวังสุดท้ายแล้ว
In their tongue, he is Dovahkiin,
อีกนิด เดียวแล้วเลยสวยนั่นแหละ
Dragonborn.
ตีป้อม คลิปนี้นะครับผมก็จะบอกน้องๆว่า ถึงเล่น 3-4 คนนะฮะถ้ามีความหวังนะฮะว่า ถ้าเราเล่นดีนะฮะเราหนึ่งฮะกำลังใจดีฮะ เราจะยอมแพ้นะฮะ ถึงว่ากำลังเราจะน้อยแต่เราก็ขอให้สู้เต็มที่นะฮะ โอเคครับเกมนี้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ฝากคอมเมนต์ด้วยนะฮะ โอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย กดไลค์นะ อย่าลืมกดไลค์ด้วย กดไลค์ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ กดไลค์ด้วยโอเคแค่นี้แหละบ๊ายบาย
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith.